สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ หลายๆคนนะครับที่เข้ามารับชม ติดตามนะครับ คลิปนี้ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ผมขนพลาสติกเดี๋ยวก็เอามาลงเกี่ยวกับงานของเก่าเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พลาสติกรีไซเคิลนะครับเป็นงาน ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับอีกได้หลายๆคนนะครับที่คิดอยากทำหรือใครที่ทำอยู่แล้วที่มีอาชีพทำอยู่แล้วนะครับ การ ทำกับงานพลาสติก ก็ว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ยากนะครับ เพราะว่าหลายขั้นตอนยุ่งยากมากครับกว่าจะได้ เงินเข้ามาแต่ละบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นี่การทำงานของผมนี่ครับขนลงเสร็จแล้วก็นี่ครับมาคัดแยกนี่เป็นภาพเก่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผม จัดเก็บนี่ครับคัด ตัวไหนที่ติดเหล็กผมก็โยนออกมานี่กองไว้ตรงนี้นี่ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธี แกะ ว่ากองนี้ ยังไม่พร้อมขายนะครับนี่กองนี้คือติด เฟืองติดอะไรสายอย่างนะครับผมก็แยกออกมา ก็ต้องมานั่งแกะตรงนี้แหละครับนี่ ที่เป็นการ ยากมากเลยนะครับตรงนี้ ท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ต้องมาแกะ อะไรออกครับหลายอย่างนะครับ นี่ครับ แกะเฟืองแกะสายไฟ แกะเหล็กออกนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ เหล็กก็เยอะนะครับ ถึงจะขายได้นะครับ เราต้องคัดแยกออกพูดง่ายๆเลยครับแล้วก็แยกพลาสติก ไม่ให้ปน นี่ครับ อันนี้ของบนรถ ผมนี่ครับ ก็ จะเอาไว้ จะเก็บ ที่อีกกองหนึ่งนะครับ นี่ครับกองไว้ ตัวนี้ พร้อมขาย ผมก็จะกองไว้เยอะๆนะครับนี่ครับ ไว้ส่งแต่ละทีก็ให้ได้อยู่ประมาณ ตันกว่าๆหรือเกือบ2 ตันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าพลาสติกน้ำหนัก มันเบานะครับ ไม่เหมือนเศษเหล็กนะครับทุกคนนี่ครับพลาสติก ขึ้นชื่อว่าพลาสติกทุกพลาสติกเบานะครับ นี่ครับอีกกองหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้ นี่เลยครับอีกกองหนึ่ง ที่ผมขนลงเมื่อวานนี้ นี่ครับ นี่คือวิธีคัดแยกพลาสติกของผมนะครับ นี่ครับ อันนี้แข็งล้วนๆนะครับ ผมกองไว้ นี่ครับ ผมจะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่จะไม่ปนกันนะครับ ถ้าปนกันแล้วเราก็คัดแยกไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วิธีคัดแยก นี่เฟืองที่ผมจับมาเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม นี่ เฟืองซักผ้า นี่ครับ แล้วก็ นี่ ครับ ตัวนี้ติดเหล็กครับเนี่ยมันจะมี บูทข้างในบูทเหล็ก ปกติขายนี่เราต้องเอาเหล็กออกนะครับ ถ้าไม่ออก เขาก็ไม่อยากซื้อนะครับ เพราะว่า ออกยากมาก ถ้าใครไม่เคยแกะ ก็เอาออกไม่ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ มันจะมีเหล็กข้างในนี่ครับ นี่แกะยากมากเลยนะครับ ก็จะมี นี่ครับแบบนี้ นี่ไหมครับที่แกะยาก ถ้ามีเครื่องมือครบก็แกะไม่ยากนะครับ วิธีการแกะก็เข้าไปดูได้นะครับนี่ที่ คลิปของผม นี่ครับอย่างนาฬิกาเครื่องซักผ้าเสียแล้ว ก็ต้องมานั่ง ฟัน นาฬิกาออกคัดแยกสายไฟ นี่ครับท่านผู้ชมสายไฟข้างใน นี่ครับก็มีเหล็ก โอ้กว่าจะได้ขาย ใช้เวลาหลายขั้นตอน นะครับ นี่ครับ นี่ครับเฟืองเครื่องซักผ้านาฬิกา เป็นพลาสติกแข็งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมแกะออกมาผมก็คัดแยกไว้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ